ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกทุกท่านด้วยเลยแล้วกันนะครับผมเพราะผมฮาชิโร่ซีวันนี้ก็อยู่กับเกม Princess Connect Re.dive ครับ ก็สำหรับเกม Princess Connect Re.dive เนี่ยผมก็ เอ่อ ไม่ได้เล่นมาสักพักหนึ่งเพราะว่าผมแบบ ติดเกมอย่างบัวไคนะครับผมผมก็เลยต้องฟาร์มน้องอยู่ผมลืมไปเลยนะครับผมแต่ก็วันนี้ก็กลับมาเล่นละ แล้วก็มาอัปเดตรหัสในตอนนี้ครับผมก็ตอนนี้เวล แปดสิบห้า ครับนะเป็นอีกรหัสหนึ่งก็ไม่ใช่รหัสที่มีตัว Princess Face ครบนะ ถ้าเป็นรหัสที่มีตัว Princess Face ตอนนี้อยู่เลเวลประมาณจะขึ้น หกสิบ แล้วนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะเล่นไปเรื่อยๆครับ อ่ะสำหรับรหัสที่เป็น เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวเรา เอ่อ ที่เป็น Princess Face เนี่ย ก็ผมจะเอาเลเวลให้ตามเซิร์ฟไทยนะ อืม ก็คือเลเวลจะชนกับเซิร์ฟไทยเลย เผื่อตัว Princess Face ตัวไหนเข้าผมจะได้มารีวิวในนี้ก่อนครับผม เออ เพื่อจะให้เป็นแนวทางว่าควรจะเปิดไหมหรือไม่เปิดอย่างนี้นะครับผม ส่วนรหัสเนี้ยจะเอาเลเวลตันก็คือ สองร้อยสิบเจ็ด นะครับผม อืม ก็ตอนนี้เลเวลของเซิร์ฟ เจ พี ก็ สองร้อยสิบเจ็ด เนาะ ก็เกือบจะถึงครึ่งทางแล้วนะสำหรับรหัสนี้นะครับผม ผมจะเร่งให้ไวที่สุดครับ ก็ประมาณ ห้า เดือนก็น่าจะเสร็จทุกอย่างนะครับผม อ่า ส่วนตัวละครตอนนี้ เอ่อ ด่าน dungeon ต่างๆ ผมเท่ากับเซิร์ฟไทยแล้วนะ พอๆกัน พอๆกัน ต้องเรียกว่าพอๆกันมากกว่า บางทีผมอาจจะเตลิดไปก่อนนะครับผม เพราะว่าผมแบบต้องการทำเลเวลในการผ่านด่านต่างๆ เพราะว่าเรื่องเลเวลของตัวละครมันน้อยนะครับผม เพราะฉะนั้นผมก็เลยต้องการของที่มันช่วยให้มัน สามารถฟาร์มได้เร็วๆนะครับผมสำหรับรหัสนี้ อืม เพราะว่าผมก็จะเร่งของเหมือนกันนะครับผม เออ ก็ตอนนี้ก็อยู่ใน rank เอ่อ สิบสามไหม เออ สิบสองนะครับ สิบสอง ก็จะขึ้น สิบสาม มัน ก็พอๆกับเซิร์ฟไทยครับ ประมาณนี้ครับ น่าจะ สิบสาม แล้วแหละเซิร์ฟไทยอ่ะนะ อันนี้ก็ไล่ๆกันไปครับ อืม อันนี้อาจจะนำเลยแหละ นำไปไกลเลยแหละนะ ผมปั้นอยู่ไม่กี่ตัวครับ เพราะว่าผมเล่นอยู่แค่สาย พี วี อี ก่อน เดี๋ยวมีเวลาค่อยไปขึ้น พี วี พี ตอนนี้ละ เอ่อ อันดับ พี วี พี อ่ะ เดี๋ยวให้ดูก่อนละกัน อันดับ พี วี พี ของผมอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยสิบสาม ครับ ในเซิร์ฟเวอร์ เจ พี นะ ก็ ขึ้นง่ายนะ อืม ต้องว่างั้นดีกว่า ส่วน เอ่อ Princess Arena นะครับผม ก็ การจัดแบบ สาม ทีมก็ อยู่แค่ อยู่แค่ อยู่ที่ เจ็ดพัน ครับ ทำไมผมอยู่แค่นี้ เพราะว่า ทีมผมเนี่ยผมปั้นไม่กี่ตัว เพราะฉะนั้นมันก็เลยแบบไม่ค่อยมีของนะครับผม ประมาณนี้ เดี๋ยวผมจะพามาดูในส่วนของตอนนี้มีอะไรบ้างนะครับผม โอ้ มีการอัพ อี เอ็กซ์ พี ครับผม เออ ในโหมดปกตินะ เออ ตอนนี้ฟาร์มยาวๆได้เลยเนี่ยครับ เร่ง อี เอ็กซ์ พี ได้ เจ็ด วันครับ น่าจะขึ้นไปเวลประมาณถ้า หนึ่งจุดห้า ใช่ไหม ก็ ร้อยหนึ่งบวกห้า ใช่ไหมประมาณนั้น ก็เพิ่มขึ้นมา ก็หลักพันอยู่หลายก็พันกว่าๆนะครับผมต่อวันนะครับผม น่าจะใช้เวลาอีกไม่กี่วันก็จะขึ้นเวลแปดหกไปเรื่อยๆนะครับผมผมจะขึ้นให้เวลร้อยร้อยไวๆก่อนนะเป้าหมายตอนนี้ก็คือเลเวลร้อยครับนะ เพื่อจะได้ทำตัวละครให้มันโหดกว่านี้นะครับผม แต่ตอนนี้ damage ก็ถือว่าสุดแล้วแหละครับผม damage ก็ถือว่าใช้ได้แล้วนะพอๆกับเซิร์ฟไทยที่ผมเล่นเลยนะครับผม ส่วนตอนนี้ก็
この先は神聖な場所みたい。
อันนี้ก็มีการเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี เหมือนกันเอ้ยอันนี้น่าฟาร์มเลยเพราะว่าผมอาจจะต้องฟาร์มไอ้เจ้าพวกนี้บ่อยๆในการทำหกดาวเพราะผมต้องการตัวหกดาวมาใช้ในการผ่านด่านหลายๆด่านนะครับตัวหกดาวบางตัวเก่งมากนะครับผม ส่วน dungeon dungeon ตอนนี้ก็ผ่านไปแค่ Extreme หนึ่งนะครับผมส่วน Extreme สองยังไม่ผ่านไม่ใช่อะไรผมไม่มีเวลาแล้วผมไม่มีตัวที่ใช้ในการผ่านนะครับผม เออเดี๋ยวขอกดข้ามก่อนเออ โอเค เดี๋ยวมีเวลาค่อยทำตัวที่ใช้ผ่าน Extreme สองนะครับผมส่วน Extreme สามเดี๋ยวมีเวลาอยู่จะมารีวิวให้นะครับผมก็ยังไม่ถึงนะ เออ ความจริงแล้วผมก็เคยมีรหัสหนึ่งแล้วครับผมแต่ผมจำมันไม่ได้แล้วแหละผมก็เลยเออไม่เป็นไรสร้างทำรหัสใหม่นะครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นรหัสที่เวลตันนะครับผมเท่ากับเซิร์ฟ เจ พี ไปเลย ก็ประมาณนี้ครับสำหรับตู้ตัวกาชาตอนนี้ตู้ตัวกาชาเป็นของตัวคูกะนะครับผม ไม่แน่ใจว่าเป็นเทศกาลอะไรนะฮาโลวีนหรือวาเลนไทน์ผมจำไม่ได้แต่อันนี้เป็นตัว damage แน่นอนครับตัว damage เดี่ยวน่าจะแรงมากๆเลยแหละ ดูจากสภาพแล้วครับผม ดูดิ โอ้โห แบบ คูกะ ผมว่าตัวละครคูกะนี่ก็น่ารักดีนะอืม นี่ สวยดีสวยดีครับอ่าเดี๋ยวเรามาดูตรงที่ skill แล้วก็ stat นะครับผมถ้าอัพเวลไปที่สองร้อยสิบเจ็ดแล้วก็ rank ยี่สิบสามนะครับผม stat ก็ถือว่าในอยู่ในเกณฑ์ใช้ได้นะครับผมไม่ได้แย่ขนาดนั้นนะครับผมแต่ก็ยังมีเวทที่แรงกว่านี้นะครับผมอืม ยังมีหลายตัวที่ทำได้ดีกว่านี้นะครับผม จะถามว่าเข้าทีมได้ไหมถ้าเอาเป็นทีมรองก็ได้ครับผมว่านะแต่ทีมหลักอาจจะเข้าได้ด้วยก็ได้สำหรับบางคนถ้าเพิ่งเปิดได้นะ ประมาณนั้น ผมดูแบบเออพอเข้าใจนะอืม ส่วนบ้านหรือห้องของผมผมก็ไม่ค่อยได้แต่งอะไรนะครับผมสำหรับรหัสนี้นี่แค่มีแค่เนี้ย ส่วนเพลงผมก็ กด บี จี เอ็ม มาแค่สองสามเพลงมาเก็บไว้ เนาะเพราะว่าเงินมันน้อยกว่าเซิร์ฟไทยนะครับผมดูดิ ruby ผมมีแค่หกแสนเองถ้าเป็นเซิร์ฟไทยนี่มีเป็นล้านนะผม มีเยอะมาก เออ โอ้ ก็มีประมาณนี้แหละครับผมพามานั่งดูก่อนนะครับผม เออเดี๋ยวเรามาดูกิจกรรมดีกว่าเหลืออีกแค่สองวันเองเออไปนั่งเล่นกันสักหน่อยดีกว่านะครับผม ผมยังไม่ค่อยได้ตีบอสตีอะไรเลยนะเออ
私たち
อ๋ออันนี้น่าจะเป็นกิจกรรม return นะ
平和を守るため
อืมน่าจะเป็น return นะครับผม เออ
魔法少
นี่ ลูกรักครับ เออ มาเก็บด่านนะไม่เก็บด่านเลยเรา โอ้ เสียดายมากเลยอะเสียดายของนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูความสามารถของทีมเราตอนนี้นะครับผม ผมน่าจะเก็บไอ้กดเร่งความเร็วสูงสุดนะ มันก็อาจจะดูกระตุกไปหน่อยเลยนะครับผม ถ้าผมเล่นแบบความเร็วสูงสุด เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอเบาความเร็วลงก่อน เอ ก็เร่งความเร็วปกติเหมือนเดิมครับ โอเค มา ตีไปนะครับผม ให้มันกด auto เลยก็ได้ครับ เพราะว่าทีมผมก็ถือว่าทำมาโอเคแล้วนะครับ ยกเว้นตอนตีกับบอสนะครับผม ตีต่อตัวใหญ่ๆนะครับผม เอ ก็ต้องแบบกดกดเองดีกว่านะครับผม แต่ถ้าเล่นด่านปกติผมก็กด auto ไปอย่างนี้นะครับผม โอเค นี่ฮะ เป็นไง โอ้โห เปโกลีนนะครับผม เปโกลีนปีใหม่ ถ้าแนะนำใครอยากได้ damage จ๋าๆนะครับผม เปโกลีนปีใหม่ดีมากครับผม ตบได้ถึงแสนเลยครับผม ถ้าอัพเวลตามเซิร์ฟไทยนะ อืม เดี๋ยวผม ส่วนเปโกลิน Princess ก็พอๆกันครับ damage แรงจ๋าเหมือนกันเลยสองตัวนี้ ผมก็เลยเอามาอยู่ในทีมนะครับผม มีตัวนึงที่ผมอยากได้เข้าทีมคือลาปิลิสต้าครับ แต่ผมเปิดไม่ได้นะครับผม ผมก็เลยแบบเออ ไม่ได้เอามา ไม่ได้เหมือนกับรหัสไอ้ลองที่จะเอาตามเซิร์ฟไทยที่มีตัว Princess Fate ครบเลยอันนั้นยังมีเวลาเยอะแต่ตามไม่ทันเลย จะต้องตามไม่ทันให้ได้นะครับผม ก็จะเล่นสับไปสับมาอยู่อย่างนี้แหละครับผม อืมเซิร์ฟไทยก็เล่นนะครับผม เซิร์ฟไทยก็เล่นเก็บเวลไป ตอนนี้เวลร้อยสามสามมั้งถ้าจะไม่ผิดในเซิร์ฟไทยนะครับผมอาจจะขึ้นเวลชุดตัดไปแล้วแหละ อาจจะเป็นร้อยสามหกหรือประมาณนั้นนะครับผม อาจจะร้อยสามหก นะในชุดต่อไป โอเค ส่วนคริสติน่าใน patch ปัจจุบันยังเล่นได้อยู่ไหม ผมก็ว่ามันก็ยังพอเล่นได้ พอพอเล่นนะครับผม ไม่ได้แบบเล่นได้เลย เพราะ damage จ๋าๆมันก็มีหลายตัวแล้วสมัยเนี้ยเนาะ อืม ดูดิ คือมันต้องมี buff จริงๆอ่ะคริสติน่าถึงจะฟันแรง แต่ถ้าแบบอย่างพวกของเปโกลีนเนี่ย ทั้ง Princess แล้วก็ปีใหม่เนี่ย มันแบบ คือมันก็แรงตามตัวของมันนะ ก็คือแบบ ยังไงเดียเปโกลีนปีใหม่พอเรามันงัดขึ้นอ่ะ เห็นไหม งัดตุ้มเข้าไป เห็นไหม มันก็จะบวก damage มันก็จะเพิ่ม damage ของตัวเองได้ไปเรื่อยๆครับ คือมันแรงมากนะ ผมไม่เข้าใจก็เดี๋ยวรอเข้าเซิร์ฟไทยก่อนนะครับผม เดี๋ยวผมจะรีวิวตัวนี้แบบจริงจังให้ดูนะครับสำหรับเออตัวในส่วนของเปโกลินปีใหม่นะครับผม แต่ถ้าเป็นผมก็แนะนำให้เปิดนะ ถ้าใครแบบเออเริ่มเล่นใหม่ มีอยากได้ตัวดีๆนะครับตอนนั้นผมมาเล่นผมก็มาเล่นตอนช่วงที่มันแบบมีปีใหม่พอดีเลย นะมันเป็นกิจกรรมน่าจะเป็นของ return กลับมา ผมก็เลยได้มา ผมก็แบบโอ้ดีใจมากเลยตอนนั้น ได้ตัวดีเลยนะครับผม เราน่าจะมาเก็บปีศาจนี่ทั้งวันนี้และวันพรุ่งนี้ครับ เพราะว่ากิจกรรมหมดวันพรุ่งนี้นะครับผมน่าจะประมาณนั้น เพราะมันเหลืออยู่สองวันเนาะ หรืออาจจะหมดเมื่อคืนก็ได้นะครับผม ก็ขอ ผมชอบเสียงนะโมนิก้าเนี่ยน่ารัก อันนี้โทโมะนะครับผม ถ้าผมรอสองร่างนี้เหมือนกัน ร่างนี้ผมก็รอนะครับผม นี่สองร่างนี้
敵はどんどん
อ่า <laughs> เสียงโมนิก้านี่ผมชอบฟังมากเลย
その息に応えよう。輝け。
นี่ <laughs> ใส่ชุดเป็นสาวน้อยเวทมนต์เลย <laughs> ผมรู้สึกว่าผมมีอยู่สองตัวนะน่าจะเป็นโมนิก้าผมมีนะในเซิร์ฟนี้ มีทั้งสองรหัสเลยนะครับ ผมเปิดหาได้ มันไม่ใช่ตัว limit นะครับ แต่มันก็ดูสวยดี ไม่แน่ใจว่ามันใช่ตัว limit ไหม แต่ผมก็มีนะ อืม ปกติเลย อ่ะเฮ้ย ระเบิดแรงอยู่ ละมั้ง <laughs> โอ้ยฟันได้แสนหนึ่งทุบไปสองแสน เอาดิ แต่เวลมันน้อยกว่าเราได้แหละ เออ ต้องเข้าใจว่าเวลมันน้อยตอนนี้นะ แต่เราไปสู้กับบอสใหญ่ๆจริงๆเราคงยังสู้ไม่ได้นะครับผม จนกว่าเราจะเวลพอนะครับผม เลเวลเป็นสิ่งสำคัญมากสำหรับเกมนี้เหมือนกันนะครับผม ต่อให้เราของแบบเท่ากับคนอื่น แต่ถ้าเวลเราไม่เท่ากับคนอื่นอ่ะ มันก็ยังไง damage มันก็ยังไม่สุดเหมือนกัน ถ้าเลเวลมันห่างกันมาก อย่างรหัสผมอ่ะถ้าเอารหัสในเซิร์ฟไทยกับรหัสในเซิร์ฟเนี่ยไปเล่นอ่ะ รหัสในเซิร์ฟนี้ยังน่าจะทนไม่ค่อยไหวนะครับผม รหัสในเซิร์ฟไทยมันยังแบบถึงมันจะ damage ไม่ได้สุดเหมือนกับรหัสในเซิร์ฟนี้ แต่ มันก็ยังสามารถ แบบคือยังไงอ่ะ คือได้เรื่อยๆอ่ะ คือมันก็ยังมีสามารถแบบเออก็เพราะว่าเลเวลมันเยอะไง มันก็เลยแบบมีพลังป้องกันพลังอะไรเยอะนะครับผม เออแต่ในเซิร์ฟเนี้ยคือมันดีแต่ damage อะเข้าใจไหมแต่เลือดมันจะน้อยอะเออประมาณนั้น โอเค เออ ขอกดข้ามเลย อ่าเดี๋ยวผมจะกดแบบ auto แล้วกัน อาจจะสู้สักรอบสองรอบนะครับผมเพราะรหัสนี้อาจจะดูเหมือนยังไม่ไหว มี buff ลดเกราะอยู่นะครับผม อ่ะผมจะใช้ทุกตัวตีไปเลยนะครับผม เออ เลือดไม่เท่าไหร่ครับ ไม่ได้เยอะขนาดนั้น ไหนขอลองงัดแบบยังไม่มี buff นะ ไม่มี buff ลดเจ็ดหมื่นโอเค งั้นเดี๋ยวเราจะเด้งเกจกับเด้งเลือดเลยนะครับผม โดยใช้โคโคโรปิงเซตนะครับผม ตูม อู้ damage สองร้อยเลย แต่ไม่ได้หนักนะ ตัวนี้ไม่ได้เจ็บขนาดนั้น แต่อาจจะเราอาจจะแพ้ตรงเวลานะครับผม เออ ตัวเราโหดแล้ว แต่เราแพ้ตรงเวลาครับผม น่าจะประมาณนั้น ผมน่าจะตีได้แค่ครึ่งนึง แล้วก็ต้องมาตีอีกรอบนึงครับ คือ damage มันสุดแล้วแหละ อย่างเงี้ยคือใช้ได้ละนะผมมีทั้งป้องกันละ อืม เนี่ยเห็นไหม เพราะว่าเลือดมันดูจะน้อยๆนะผม ผมก็เลยต้องทดแทนโดยการตัวฮิวหมู่มา ถ้าผมไม่เอาตัวฮิวหมู่มา มันก็จะแย่หน่อยนะครับผม แต่มันก็ดี มันก็พอเล่นได้ มันก็ไปถูไทยกันได้เรื่อยๆนะครับผม ตัวผมอาจจะมีไม่เยอะนะครับผมก็เลยอาจจะพูดถึงได้ไม่หมดครับ แล้วผมก็จำไม่ได้ด้วยว่ามีตัวอะไรในเกมบ้างมันเยอะมากแล้วนะครับ ตอนนี้ โอ้คือเซิร์ฟนี้มันมีตัวเยอะมากให้เล่นแบบ คือมันพลิกแพลงกันได้หมดอะว่าตัวไหนชนะตัวไหนได้อะ คือต่อให้ตัวนั้นมันเป็นตัวติด meta แต่ถ้าเจอตัวที่มันไอ้แพ้ทางจริงๆมันก็แพ้นะอืม โอ้เราตีเกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นี่ก็ถือว่าเยอะแล้วนะครับผมน่าจะสองรอบต่อครั้งที่มาตีนะครับผม แต่ไม่ใช่ปัญหาครับ อ่าเรากดใช้เกตไปเลย โอ้โหน่าเสียดายครับผมกดผิดแต่ไม่กดตัวมิยาโกะน่าจะกดตัวของเอ่อเปโกลินพิกเซสนะครับผม โอเคเดี๋ยวเราตีอีกรอบนึงครับผม อ่าตีอีกรอบนึงเพื่อปิดฉากมันเลยนะครับผมจะได้ปิดคลิปสวยๆนะครับผมโอเค
適当に頑張るの。
สำหรับเจ้าตัวนี้ก็ถือว่าสู้ไม่ยากครับผมขอเวลประมาณสักแปดสิบนะครับผมก็สามารถสู้ได้แล้วนะแต่ก็อาจจะแบบแพ้เรื่องเวลานะครับผมเพราะว่า damage ก็ยังไม่ถือว่าจัดจ้านขนาดนั้นนะครับผม เอ๊ะไม่ใช่อะไรผมไม่ได้เอาตัว buff มาด้วยแหละผมอาจจะแบบพลาดเองนะครับผมแต่ก็กดอย่างนี้แหละครับผมผมต้องการ damage ล้วนๆนะครับ อืม เดี๋ยวมีเวลาก็มาจัดทีมใหม่ครับเพราะผมยังไม่ค่อยมีตัว buff เก่งๆนะครับผมตอนนี้ก็เดี๋ยวจะหาตัวทำ buff เก่งๆนะครับผม อ่า ผมรีบกดให้มันไวเลย เจ็ดหมื่นเนาะเมื่อกี้โอ้ถือว่าเยอะอยู่ damage เวทไม่เท่าไหร่ครับตัวนี้นะ
遅れはせない。
ใช้ได้นะ
オーロラサンクチュアリ。
ก็ตีสบายเลยแหละนะครับผมถ้าใครแบบอยากจะเริ่มเล่นนะโอ้ผมน่าจะแบบ ไม้ไวกว่านี้นะจะได้แบบตีหลายๆวันจะได้มีแบบเออเศษทำของเสียดายเหมือนกัน นะครับผม โอเคก็ เรียบร้อยครับสองรอบครับสองรอบก็ถือว่ายังอยู่ในเกณฑ์ที่โอเคนะถ้าสามรอบนี้ก็เริ่มไม่ค่อยดีแล้วนะครับผมถ้าสี่รอบเนี่ยไม่ไม่แนะนำให้ตีเลยนะครับผมถ้าใครตีเกินสามรอบเนี่ย ผมไม่ค่อยแนะนำเลยนะครับผมไปตีตัวเล็กดีกว่านะครับผมมันเสียตัวเยอะนะครับผมแล้วตัวที่ได้คืนมามันน้อยน้อยกว่าครับผม เออ ตัวที่ใช้ไปเป็นตัวสุ่มอ่ะมันได้น้อยกว่าผมก็เลยไม่ค่อยแนะนำเท่าไหร่ถ้าเกินสี่รอบนะแต่ถ้าสามรอบยังแบบโอ้โหยังแบบนี่มันสุดแล้วนะสามรอบเนี่ย
みんなの力を。
มันเหมือนแบบไม่โอเคแล้วนะสามรอบเออแต่ถ้าสองรอบเนี่ยโอเคละหนึ่งรอบดีมากเลย ประมาณนี้การตีบอสนะ
おいおい。え？魔法。ああ、そう。
โอ้โหโอ้โห
ではもらった。
แฮ่แฮ่
私たちが守
เออโอเคตอนนี้เรามีตัวสุ่มอยู่สองร้อยฮะ
緊急事態でこのままでは大。
โอ้ special ตีไม่ไหวฮะ special ขอขออภัยละกันเนาะสำหรับ
こちらから新たな。
special ถ้าผมไม่ได้ตีนะ แต่ special ถ้าใครตีได้ตีเลยนะครับผมเพราะว่า
見てて歩いていると。
special เนี่ย เอ่อตัวมันโหดมากแล้วมันก็ถ้าได้ถ้าชนะก็ได้ของดีเอาเมื่อกี้ผมน่าจะกดร้อย กดร้อยไปเลยครับผมถ้ากดได้นะ ก็กดไปเลยนะครับผมวิธีปรับหนึ่งร้อยอ่ะกดไปที่ setting นี่เห็นไหมมีห้าสิบกับหนึ่งร้อยผมกดหนึ่งร้อยเลยนะครับผมผมจะเปิดให้มันจบไวๆครับผมโอเคของมาแล้วปั๊บหนึ่งโอเคได้ตัวโทได้โทโมมา
お疲れ様です。では、討伐書と報酬を交換することができます。
โทโมในเซิร์ฟนี้ยังเล่นได้ไหมผมก็ว่า มันก็พอเล่นได้แต่มันไม่ได้เก่งแล้วนะครับผม ผมว่างั้นดีกว่า เออ แต่ให้เขาให้เศษเยอะอยู่นะก็สี่สิบเศษเลย เหลือของอะไรอยู่อีก เราต้องดูนะครับว่าเหลือของอะไรก็ไม่มีอะไรมากแล้วเพราะฉะนั้นเราขอข้ามเลยแล้วกันโอเค โอ้สองร้อยก็สามารถเปิดได้สองอันเลยก็ดีนะถือว่าดีถือว่าดี
管理協会。
นะผมเอาอันนี้เกลือมาเลยนะครับผม โอเค
お疲れ様です。
แต่ในเซิร์ฟ จี พี ก็ดีกว่าเซิร์ฟไทยมีทั้งระบบข้ามใน arena นะครับผมเพราะว่าบางทีเราขี้เกียจตี arena แล้วแบบนั่งดูมันตีไงเรากดข้ามไปเลยจบ
ここでくるっとターンして、
นะครับผม
腰をいつ剣
โอเค ก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็มีประมาณนี้แหละก็มานั่งตีบอสแล้วก็มานั่งอัปเดตรหัสในตอนนี้นะครับผมว่ามีอะไรบ้างมีของอะไรบ้างนะครับผมก็สำหรับใครที่ชอบเกมนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกด subscribe นะครับเดี๋ยวผมจะมีเวลามาทำอาทิตย์ละหนึ่งคลิปครับเออสำหรับเกมนี้นะ
流す。読書は孤独なスポーツだからな。存分と体力を消耗するのだよ。そこで君に皮膚筋のマッサージを依頼する。これこれ、
ยกเว้นจะมีกิจกรรมแบบมาขั้นแบบจริงๆจังๆนะผมก็จะอัดคลิปลงให้นะครับผมแต่ก็จะเป็นสัปดาห์หนึ่งคลิปนะสำหรับเกมนี้ส่วนเกมที่เหลือก็จะลงสัปดาห์ละคลิปละกันนะครับผมมันจะได้เท่าเทียมกันนะครับผม
耳たま。
เออเพราะผมเล่นหลายเกมด้วยแหละมันจะได้แบบมีคลิปลงทุกเกมเลยเออเล่นแบบเปล่าๆมันไม่สนุกไงต้องแบบทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูด้วยนะครับผมก็ ขอกราบขออภัยเลยถ้าผมเล่นในเกม พับ จี ไม่ได้อ่านี่ขอพูดถึงเกม พับ จี หน่อยละกันนะ สำหรับเกม พับ จี เนี่ย พับ จี New State เนี่ยผมอาจจะเล่นไม่ได้แล้วนะครับผมเอามา stream ให้ท่านผู้ชมดูไม่ได้แล้วแต่ก็เล่นเล่นอยู่ แต่ผมจะเล่นแต่ผมจะไปเอ่ออัดคลิปในเกม พับ จี Mobile แทนนะครับผมถ้าใครที่อยากดูเกม พับ จี Mobile ก็สามารถกดติดตามได้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมจะทำเกม พับ จี Mobile นะครับผมทั้ง live stream แล้วก็ทั้งเอ่อทำคลิปเลยนะครับผม ก็โอเคครับพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับบ๊ายบาย